การที่จะประกอบกิจใดๆให้เจริญเป็นผลดีนั้น ย่อมต้องอาศัยความอุตสาหะภาคเพียรและความซื่อสัตย์เป็นรากฐานสำคัญ ประกอบกับจะต้องเป็นผู้มีจิตใจเมตตากรุณา ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และย่อมที่จะบำเพ็ญประโยชน์ให้เกิดแก่ส่วนรวมตามโอกาสอีกด้วย พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม
SAWADDEE บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจูนในรายการสวัสดีบางแสนอีกเช่นเคยนะคะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าบางแสนก็เป็นเมืองท่องเที่ยว และก็มีการจัดกิจกรรมเกิดขึ้นทุกๆปีค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่จัดขึ้นทุกปีไม่เคยพลาดนั่นก็คืองานบางแสน BikeWeek นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงกิจกรรมในงานนี้กันค่ะ และตอนนี้นะคะจูนก็อยู่กับแขกคนสำคัญของเราค่ะ กับพณท่านสนธยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านคะอยากทราบค่ะสำหรับความเป็นมานะคะสำหรับงาน BikeWeek ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
คือถ้าพูดถึงบางแสน BikeWeek เนี่ยปีนี้เป็นเป็นปีที่เจ็ด
ค่ะ
นะเป็นปีที่เจ็ดซึ่งเริ่มต้นจากปีแรกเนี่ยมีรถมาประมาณพันกว่าคัน
ค่ะ
สำหรับในปีแรกนะในขณะนี้เนี่ยเท่าที่ดูจากสถิติเนี่ยนะฮะ นะครับรถที่มาที่งานบางแสน BikeWeek เนี่ย รวมแล้วทั้งหมดทุกประเภทเนี่ย อาจจะพูดได้เลยว่าเป็นเป็นหมื่นคันก็ว่าได้นะฮะเพราะว่าเฉพาะบัตรที่เรา
ค่ะ
ให้กับรถที่เข้าขบวน กับผู้ที่ได้เข้ามาร่วมงานเองก็ดีเนี่ยกับจำนวนของที่ระลึกที่เราแจกจ่ายไปตามบัตรนะฮะว่าคนที่เข้ามางานจะได้บัตรหนึ่งใบนะที่ร่วมขับขี่รณรงค์กับเราเนี่ยได้บัตรหนึ่งใบแล้วเข้ามา แลกเสื้อแลกของที่ระลึกเนี่ย จากบัตรทั้งหมดที่แจกจ่ายออกไปเนี่ยในในในแต่ละปีเนี่ยจะมีผู้มาเข้าร่วมงานเนี่ย
ค่ะ
ประมาณ หนึ่งหมื่น คัน นะฮะยังไม่รวมว่าผู้ที่ติดตามหรือเข้ามาร่วมงานในในในแต่ละปีเนี่ย นะฮะก็จะเป็นจำนวนมากก็จะเต็มบริเวณลานแหลมแท่นนะฮะแล้วก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ของเทศบาลแสนสุขอ่างศิลาเขาสมุก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจะเนืองแน่นไปด้วยบรรดารถมอเตอร์ไซค์ของผู้ที่ชอบขับขี่
ค่ะ
นะมาร่วมงานบางแสน BikeWeek ก็ทำให้เศรษฐกิจของบางแสนแหลมแท่นเขาสามมุกหาดวอนอ่างศิลาอะไรต่างๆที่เป็นพื้นที่โดยรอบเนี่ยดีไปหมดนะฮะตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญก็ปีนี้จะเป็นปีปีที่เจ็ดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะที่เราได้ได้จัดขึ้น
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
คือในในในเรื่องแรกเนี่ยนะฮะ เราได้เป็นการจัดเพื่อรณรงค์ เกี่ยวกับในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัย
ค่ะ
นะฮะเปิดไฟใส่หมวก นะครับแล้วก็เคารพกฎจราจรเพราะว่าที่เราขอกันเนี่ยนะก็คือว่าหนึ่งรถที่จะเข้ามาร่วมงานเนี่ย ในเรื่องของหมวกกันน็อก
ค่ะ
นะฮะเรื่องนี้ต้องต้องขอร้องกันว่า เป็นในเรื่องของตามกฎหมายเป็นในเรื่องของความปลอดภัยของบุคคล นะซึ่งถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญ นะฮะอีกประการหนึ่ง ก็คือในเรื่องของการที่จะได้มีการพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในหมู่กลุ่มมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
นะของเราเองเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์มาจากเหนือสุดอีสานใต้ แต่ว่าทางตะวันตก หรือภาคกลางจากทั่วประเทศเนี่ย
มาทั้งทั่วประเทศเลย
จะมาที่บางแสน BikeWeek เนี่ยทุกๆปีแล้วก็เป็นงานที่อาจจะพูดได้เลยว่า
ค่ะ
ชาวสองล้อทั่วประเทศเนี่ยรอคอยเพราะอาจจะเป็นผู้ที่จะเป็นงานแรก หลังจากที่หมดฝน
ค่ะ
นะฮะของของทุกๆปีที่ได้มีการจัดกัน นะครับตรงนี้ก็เป็นการพบปะกันอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีวัตถุประสงค์ในในแต่ละครั้งอย่างทุกปีเนี่ยเงินบริจาคเงินรายได้จากการจัดงานเนี่ยเราก็จะไปมอบให้ บ้าน เด็กกำพร้าติดเชื้อเอช
ค่ะ
ไอ วี ที่พนัสนิคมก็คือบ้านลอเรนโซ
ค่ะ
นะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยเนื่องจากเกิดภาวะวิกฤตน้ำท่วม
ค่ะ
มากกว่าครึ่งประเทศเนี่ยนะฮะ นะครับตรงนี้เนี่ยในปีนี้ก็คือจะมี รายการพิเศษก็คือในเรื่องของการที่จะ นำรายได้จากการจัดงานเนี่ยไปช่วยเหลือเพื่อนๆเราที่ประสบภัยน้ำท่วมนะฮะซึ่งเราก็เห็นจากในข่าวจากในสื่อทุกสื่ออยู่แล้วว่าปีนี้เนี่ยวิกฤตหนักในเรื่องของน้ำท่วมตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นอีกอีกส่วนหนึ่งที่หลักๆในการที่เราจัดงานขึ้นในครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะคะจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่คะ
ครับ คือวันที่สี่และวันที่ห้า
ค่ะ
นะของเดือนพฤศจิกายนก็คือสัปดาห์แรก ของเดือนพฤศจิกายน
พฤศจิกายน
นะซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเหมือนกับเป็นประเพณี
ค่ะ
นะฮะของเราที่ได้มีการจัดขึ้นในช่วงเดือนในช่วงเดือนพฤศจิกายน
ทุกๆปีเลย ค่ะ
นะครับ
สำหรับกิจกรรมนะคะที่จะมีที่จะเกิดขึ้นค่ะ ในงานมีอะไรบ้างคะ
คือในปีนี้เนี่ยนะฮะเราเราได้ จับมือกับ จี เอ็ม เอ็ม Grammy
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ จี เอ็ม เอ็ม Sport นะครับที่จะมาเป็นผู้ที่ร่วมกันในการจัดงานในครั้งนี้กับเราร่วมกับทางเทศบาลร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทางภาคเอกชนได้หลายส่วนแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของ เรื่องทาง กลุ่มมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะในในปีนี้เนี่ยเพราะในเรื่องของของศิลปิน
ค่ะ
นะฮะทางแกรมมี่ก็จะเป็นผู้ที่ส่งมา
ค่ะ
ในเรื่องของการดูแลในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็เหมือนเดิมคือทางเทศบาลเป็นเจ้าภาพโดยที่มีกลุ่มมอเตอร์ไซค์ต่างๆเพื่อนพ้องน้องพี่เนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการรับรถจัดรถ
ค่ะ
การอำนวยความสะดวกต่างๆนะฮะซึ่งทั้งสองวันเลยนะฮะแล้วก็จะมีร้านค้า
ทั้งสองวันเลยนะคะ ค่ะ
ที่จะเข้ามาจำหน่ายเกี่ยวกับในเรื่องของ อุปกรณ์ตกแต่งเสื้อผ้าหรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์หรือว่าทั่วๆไปเนี่ย นะฮะเป็นเป็นจำนวนมากซึ่งมันจะเป็นบรรยากาศของ ความเป็นกันเองบรรยากาศชายหาดแบบสนุกสนานนะฮะแล้วก็เป็นงานที่
ค่ะ
อาจจะพูดถึงแล้วเนี่ยเป็นพื้นที่ในการจัดงานเนี่ยเราค่อนข้างที่จะดีกว้าง
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าลานที่แหลมแท่นเนี่ยได้มีการ
สะดวกมาก
ขยาย
ค่ะ
นะฮะจนเต็มพื้นที่สำหรับในการที่จะเป็นลานกิจกรรมแล้วเนี่ยนะฮะแต่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รูปแบบในการจัดงานของเราในปีนี้เนี่ยก็จะสมบูรณ์
ค่ะ
มากกว่าในทุกๆปี
ค่ะสำหรับในการประชาสัมพันธ์ล่ะคะ เรามีการประชาสัมพันธ์สำหรับงานนี้ยังไงบ้างคะ
คือสำหรับในงานนี้เนี่ยเรามีประชาสัมพันธ์ ผ่านทางเว็บไซต์ของบางแสน
ค่ะ
BikeWeek เนี่ยมาตั้งแต่ เสร็จจากงานปีที่แล้วแล้วนะฮะเราก็ได้มีการกำหนด ว่าในปีต่อไปเนี่ยจะจัดงานเมื่อไหร่
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์โดยผ่านสื่อต่างๆที่ทางเทศบาล นะฮะเป็นผู้ที่ดำเนินการร่วมกันกับฝ่ายประชาสัมพันธ์ของงานในการที่จะเผยแพร่ให้กับ ชาวสองล้อผู้ที่สนใจ นะฮะจะได้มาร่วมกันทั้งในเรื่องของมาร่วมกันรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย
ค่ะ
มาร่วมในเรื่องของการที่จะร่วมบริจาคทรัพย์ปันน้ำใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มาร่วม พบปะสังสรรค์กันในงานนะฮะซึ่งก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ สำคัญในเรื่องของการที่จะมารวมกันที่ชายหาดบางแสนทุกๆปี
ค่ะ
นะฮะเป็นหมื่นคันคนหลายหมื่นคนที่มารวมกันที่บางแสนก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ของชาวสองล้อเป็นงานใหญ่ของบางแสนของจังหวัดชลบุรี
ค่ะในงานนี้ล่ะคะ ชาวบ้านหรือว่าชาวบางแสนของเราเนี่ยจะได้รับประโยชน์อะไรบ้าง
คือเรามองถึงเรื่องของรายได้ที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าคนที่เดินทางมาจากทั่วประเทศเนี่ย เวลามาบางแสนเนี่ยเขาก็จะมาจับจ่ายใช้สอยมากินมาอยู่มาอะไรกันซึ่งที่ผ่านผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร้านอาหารซึ่งเราจะให้ในเรื่องของร้านค้าชุมชนเข้ามาเปิดร้านในในบริเวณพื้นที่งานเพื่อที่จะให้ชุมชนแหลมแท่นเนี่ย
ค่ะ
ได้ประโยชน์จากการที่ได้มาจัดงานบริเวณลานแหลมแท่น
ค่ะ
นะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของเงินหมุนเวียนที่จะเกิดขึ้นเนี่ย สำหรับคืนเดียวเนี่ยที่เราคาดการณ์กันไว้เนี่ยนะฮะก็มากกว่าสามสิบล้านบาทสำหรับในเรื่องของการที่จะ มีรายได้หมุนเวียน
หนึ่งคืน
ในการจัดงานในครั้งนี้สำหรับใน
ค่ะ
สองคืน
ค่ะ
นะฮะซึ่งมันคือวันศุกร์และคืนวันเสาร์
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะทำให้ รายได้ทำให้เศรษฐกิจทำให้ ในส่วนของความคึกคัก ได้เกิดขึ้นในพื้นที่ บางแสนแหลมแท่น
ค่ะ
นะครับ
เอาละค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากให้ท่านสนธยานะคะ ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมรายการของเราอยู่ค่ะ
ครับสำหรับในรายการบางแสน BikeWeek ในปีนี้เนี่ยนะครับซึ่งจะจัดให้มีขึ้น ในสัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายนก็คือวันที่ สี่ และวันที่ห้าศุกร์เสาร์นะครับก็จะเป็น งานที่ชุมนุม นะฮะบรรดาชาวสองล้อจากทั่วประเทศนะฮะทั้งรถเล็กที่เป็นรถคลาสสิกทั้งเป็นรถใหญ่รถ chopper นะครับซึ่งก็จะเป็นสีสันของงาน นะครับซึ่งก็จะมี พวกเราเนี่ยมาร่วมกันอย่างมากมายและในปีนี้เนี่ยที่สำคัญก็คือนอกจากเราได้มาพบปะสังสรรค์มาร่วมงานกันแล้วเนี่ยเราจะรวมน้ำใจกัน นะครับเพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม นะครับก็อยากจะขอเชิญชวน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสองล้อนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนทั้งหลายนี่นะครับที่จะได้มาร่วมในงานมาร่วมกันบริจาคมาร่วมกันปันน้ำใจ นะครับในงานบางแสน BikeWeek ครั้งที่เจ็ด นะครับในวันที่สี่และวันที่ห้าศุกร์เสาร์ นะครับเดือนพฤศจิกายนต้นเดือนนะครับพบกันที่บริเวณแหลมแท่นลานอเนกประสงค์นะครับทั้งสองค่ำคืน สนุกสนานและร่วมทำบุญกันด้วยครับ
เอาละค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะพณท่านสนธยาคุณปลื้มค่ะที่สละเวลานะคะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีบางแสน
มิ้น ไปทะเลกัน ทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราเหรอ
รักสิ